สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับหลักภาษาในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ จากสื่อที่ได้รับนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราลองมาดูว่านะคะ จุดประสงค์ของเขาคืออะไรบ้างนะคะ ข้อที่ 1 รู้และเข้าใจหลักการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ 2 เขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสาระจากสื่อที่ได้รับนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในสาระที่2นะคะ ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ต่อไปเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ การเขียนแสดงความคิดเห็นคืออะไรนะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นก็คือ การเขียนที่ประกอบข้อมูลนะคะ อันเป็นข้อเท็จจริงนะคะ ก็คือความจริงนะคะ เกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งอีกครั้งนะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นคืออะไร คือการเขียนที่ประกอบด้วยข้อมูลนะคะ อันเป็นข้อเท็จจริงนะคะ กับการแสดงความคิดเห็นนะคะ ต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ ข้อมูลอันเป็นข้อเท็จจริงนั่นหมายความว่า ข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ มีหลักฐานนะคะ อ้างอิงได้นะคะว่าเรานำมาจากที่ไหนนะคะ และเขาจะเชื่อได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีหลักฐานนะคะที่จะมาสนับสนุนนะคะ แล้วก็ทำให้รู้ว่าข้อความนี้นะคะ ข้อมูลนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เป็นความจริงไม่ใช่เป็นเพียงแค่การกล่าวอ้างนะคะ ต่อไปนะคะ ประเภทของการแสดงความคิดเห็นมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ แสดงความคิดเห็นเชิงวิชาการนะคะ ประเภทที่2คือการแสดงความคิดเห็นโดยทั่วๆไปนะคะ จากสิ่งที่เราได้รับในชีวิตประจำวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีนะคะ บทเพลงนะคะ รูปภาพอะไรก็ได้คือเป็นสื่อที่เราได้รับเข้ามาหมดเลยนะคะ นี่ก็จะจัดอยู่ในประเภทของการเขียนนะคะ แสดงความคิดเห็นโดยทั่วๆไปนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการแสดงความเห็นเป็นอย่างไรนะคะ 1 ก็คือการเลือกนะคะ คือการเลือกเรื่องนั่นเอง ข้อที่2นะคะ คือการให้ข้อเท็จจริงต่อเรื่องนั้นๆนะคะ ที่เราเลือกมาที่ต้องการจะเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าจะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ อ้างอิงได้แล้วก็เชื่อถือได้นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นแบ่งเป็นดังนี้นะคะ 3.1 นะคะ การเขียนแสดงความเห็นเพื่อตั้งข้อสังเกตนะคะ ชี้ให้เห็นนะคะ 3.2 การแสดงความเห็นเพื่อสนับสนุนข้อเท็จจริง สนับสนุนงานเขียนนั้นเลยนะคะ ในมุมที่เราเห็นตรงกันนะคะ ต้องการสนับสนุนงานเขียนนี้นะคะ ให้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สนับสนุนไปใส่หลักฐานเพิ่มไปได้นะคะ ต่อไป 3.3 การเขียนแสดงความเห็นเพื่อโต้แย้งนะคะ ข้อเท็จจริงนี้ในกรณีที่เราไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ถ้ากรณีเราไม่เห็นด้วยนะคะ ข้อมูลที่เรานำมาโต้แย้งก็จะต้องน่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็เป็นความจริงเช่นกันเหมือนกันนะคะ อยู่บนหลักความเป็นจริงเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะหยิบยกประเด็นไหนขึ้นมาแสดงความเห็นในมุมมองที่รู้สึกว่าเราขัดแย้งนะคะ ต่อไปนะคะ การเขียนแสดงความเห็นเพื่อประเมินค่านะคะ มี 4 ข้อด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 4 คือการเรียบเรียงนะคะ แบ่งเป็น 4.1 การตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อเรื่องนะคะ ในเรื่องนั้นประเด็นนั้นๆนะคะ 4.2 ก็คือการเปิดเรื่องนะคะ กล่าวกว้างๆภาพรวมของเรื่องนะคะ 4.3 ก็คือการลำดับนะคะลำดับเนื้อหานะคะ พร้อมกับการใส่ข้อมูลสนับสนุนนะคะ ที่มันเป็นข้อเท็จจริงลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือการปิดเรื่องอาจจะเป็นการกล่าวย้ำนะคะ อาจจะเป็นการเชิญชวนก็ได้นะคะ นี่คือการเรียบเรียง 4 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 คือการใช้ภาษาแน่นอนว่าแสดงความเห็นคือ การแสดงความรู้สึกนึกคิดนะคะของตัวเราลงไปนะคะ ส่วนตัวของเราลงไป เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ควรเลือกใช้ภาษาที่สร้างสรรค์นะคะสรรคำนะมีภาษาใช้มีคำใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ควรใช้ภาษาที่เหมาะสมนะคะ ไม่ส่อเสียดเสียดแทรกนะคะ ในการกล่าวถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ หรือการกล่าวถึงใครในทางที่ทางลบในทางที่ไม่ดีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ภาษาก็สำคัญนะคะ ในการแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนั้นๆ หรือประเด็นนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ หลักการแสดงความคิดเห็นนะคะ ข้อที่1นะคะ ต้องทราบจุดประสงค์นะคะ ว่าเรื่องที่เราต้องการแสดงความคิดเห็นเนี่ยนะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ และเป็นประเด็นไหนนะคะ ที่เราจะแสดงความคิดเห็นอาจจะเจาะจงลงเป็นหัวข้อไปเลยก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่2ทำความเข้าใจนะคะ ค้นคว้าหาประสบการณ์นะคะ ด้วยความเป็นไปได้นะคะ หรือความเป็นจริงในเรื่องเพื่อแสดงความเห็นได้ดีนะคะ ข้อมูลที่เป็นความจริงนะคะ มีการติดตามเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้มีข้อมูลเพียงพอก่อนการเขียนอ้างอิงประกอบความคิดเห็นของเราลงไปนั่นเองนะคะ 2ทำความเข้าใจค้นคว้าหาประสบการณ์นะคะ ต่อไปข้อที่3ควรพิจารณาข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อบกพร่องนะคะ นี่ก็คือชี้ประเด็นให้เห็นไปทั้งข้อดีนะคะ ชี้ประเด็นให้เห็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อบกพร่องนะคะ ถ้าเกิดมีข้อบกพร่องนะคะ ควรทำยังไงนะคะ แล้วก็เขียนอย่างมีเหตุผลนะคะ แล้วก็นำมาพิจารณาว่านะคะ ตรงไหนดี ตรงไหนไม่ดี ตรงไหนบกพร่องนะคะ แล้วสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหมนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ลงไปได้นะคะนำมาเขียนอย่างมีเหตุผลว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร เพราะอะไรนะคะ ดียังไง เมื่อกี้บอกแล้วว่า เวลาที่เราจะติชมนะคะ เราควรชมก่อนใช่ไหมคะ ชมก่อนก็คือข้อดีก่อนที่จะติติเพื่อความที่ดีขึ้น เพื่อประโยชน์ที่ดีขึ้น ไม่ใช่ติเพื่อ กล่าวว่าไม่ดีนะคะ หรือไปตอกย้ำว่าไม่ดีไม่ใช่นะคะ นี่มันเป็นการแสดงความเห็นของเรานะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าดีก็ได้ เพียงแค่เราเสนอเข้าไปแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็บอกไปว่าอย่างไรด้วย เพราะอะไรนะคะ ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ที่ไม่เห็นด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ปรับปรุงแก้ไขนะคะ หลังจากเราที่เห็นข้อบกพร่องมาแล้วนะคะ ข้อดีเราบอกไปแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เห็นข้อบกพร่องปุ๊บแล้วก็นำมาปรับปรุงแก้ไขนะคะ ควรเขียนเสนอความคิดเห็นว่าถ้าแก้ไขแล้วจะได้รับใช่ไหมคะ ผลดีอย่างไรบ้างนะคะ เหมือนที่เราเคยพูดในเรื่องของ การพูดแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะถ้าปฏิบัติแบบนี้นะคะเรามักจะใช้คำว่าอะไรเอ่ยอาจจะอาจคงคงจะน่าจะควรควรจะใช่ไหมคะคือสิ่งที่มันจะดีขึ้นกว่าดีขึ้นมากกว่าแต่ยังคงไปในแนวทางที่มันทำไมเอ่ยสร้างสรรค์นะคะเหมือนกันเลยเหมือนกับการเขียนแสดงความคิดเห็นก็เหมือนกันนะคะกับข้อ4คือปรับปรุงแก้ไขนะคะควรเขียนเสนอแนวความคิดนะคะว่าถ้าแก้ไขแล้วนะคะสิ่งที่จะได้รับหรือผลที่จะรับเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะและเป็นการพิจารณาเพื่อความสร้างสรรค์นั่นเองนะคะต่อไปข้อที่5ควรทำใจให้เป็นกลางนะคะไม่อคตินะคะข้อนี้สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเขียนของคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนักเขียนคนนี้เราไม่ชอบผลงานการเขียนหรือกลวิธีการนำเสนอของ นักเขียนคนนี้นะคะแต่เราไม่สามารถทำตามตัวเองได้นะคะเราต้องยอมรับฟังความเห็นของผู้อื่นนะคะแล้วต้องมีใจเป็นกลางไม่อคตินะคะไม่มีความคิดลบนะคะจะทำให้เราเนี่ย พิจารณานะคะหรือแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นไปในความที่ พูดง่ายๆว่ามันเป็นธรรมนะคะไม่มีความคิดลบนั่นเองเนาะก็ตัดตรงนี้ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็สำคัญนะคะข้อที่5ควรทำใจให้เป็นกลางนะคะไม่มีอคตินะคะในการวิจารณ์นะเขียนให้ข้อพิจารณาด้วยความเป็นธรรมนะคะและมีหลักฐานอ้างอิงไม่ใช้อารมณ์นะคะถ้าอคติปุ๊บเราจะ เขียนออกมาไม่ได้ดีพอสมควรแล้วเพราะว่าเรายังมีความคิดลบนะคะต่องานเขียนนั้นๆหรือ บุคคลคนนั้นที่เขียนงานนี้หรือเสนอความคิดนี้ลงมาไม่ได้ข้อนี้ขอให้ตัดออกไปนะคะคือไม่ใช้อารมณ์นะคะต่อไป ข้อที่6นะคะการเสนอเป็นข้อเขียนนั้นทั้งข้อมูลและก็ข้อหลักฐานอ้างอิงนะคะควรบอกที่มานะคะและให้เวลานะคะที่ชัดเจนนะคะเหมือนเวลาเราที่เราทำ รายงานใช่ไหมคะเหมือนกันเลยเราก็ต้องมีบรรณานุกรมเพื่อบอกที่มาว่าที่มาข้อมูลเนี้ยเราหามาจากที่ไหนบ้างนะคะเพื่อมาสร้างความ น่าเชื่อถือนะคะให้กับรายงานของเราก็เหมือนกันเลยนะคะเวลาที่เราจะเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมในการหาข้อมูลมาสนับสนุนงานเขียนของเราการเขียนของเราความรู้สึกของเราสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ใส่หลักฐานลงไปให้ชัดเจนนะคะจาก บทความนะคะ www ใดบทความวิชาการหนังสือเล่มใดนะคะ www ใดงานวิจัยเล่มไหนใช้ได้หมดเลยเหมือนกันนะคะใส่ออกมาบอกมาให้ชัดเจนนะคะเพราะเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเหตุการณ์อาจเปลี่ยนไปด้วยนะคะแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นปัจจุบันทบทวนนะข้อที่6การเสนอที่เป็นข้อเขียนนั้นนะคะทางข้อมูลและหลักฐานอ้างอิงควรบอกที่มานะคะและเวลาให้ชัดเจน ต่อไปนะคะตัวอย่างนะคะการเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะเราลองมาดูนะคะ เรื่องเมื่อกี้บอกแล้วว่าตั้งชื่อเรื่องนะคะเราตั้งชื่อเรื่องได้เลยในกรณีที่เราแสดงความคิดเห็นนะคะ เรื่องการรู้จักระงับอารมณ์ ทุกคนต่างตระหนักและรู้ดีว่าในยุคสมัยนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีล้ำสมัย จนลืมคิดไปว่าความต้องการทางด้านความรู้สึกของคนก็ยังคงมีอยู่ตลอด เวลานี้จะสังเกตได้ว่าในยุคสมัยนี้คนเราต่างเห็นแก่ได้และเห็นแก่ตัวโดยไม่คำนึงถึงคนรอบข้างยังไม่จบค่ะต่อไปนะคะ อะไรที่ทำแล้วตัวเองมีความสุขแม้จะต้องอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นก็ทำได้ซึ่งต่างกับยุคสมัยก่อนที่มีแต่ความเกรงใจเห็นใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้เราต้องปล่อยวางและเข้าใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน นะคะเขาระงับอารมณ์ของเขานะคะความรู้สึกของเขาที่เกิดขึ้นนะคะณตอนนี้นะคะเขาเขียนแสดงความเห็นออกมาต่อไปนะคะคนทุกคนย่อมมีความต้องการอยากได้ดี นะคะอยากเป็นในสิ่งที่ต้องการจะเป็น แตกต่างกันไปบางคนต้องการให้คนนับหน้าถือตา บางคนต้องการ การยอมรับจากคนที่ต้อยต่ำกว่า และบางคนอาจต้องการอำนาจและบารมีที่สูงกว่าคนอื่น และนี่ก็เป็นสาเหตุของการที่ไม่รู้จักปล่อยวางของคนนะคะ ดังนั้นการที่เราจะหลุดพ้นสิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้เราควรที่จะเข้าใจและมองโลกแง่บวก และไม่ทำตัวตามกระแสที่ไม่ดี และควรมีสติและใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตถ้าทำและคิดได้แบบนี้ก็จะทำให้ชีวิตมีความสุขได้โอเคนะคะเรื่องนี้คือเรื่องของการระงับอารมณ์นะคะเขาแสดงความคิดเห็นนะคะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองลงไปนะคะเขาก็ตั้งชื่อเรื่องมานะคะระงับอารมณ์ก็คือตัวเขาเองนะคะเขารู้สึกว่าในยุคปัจจุบันเป็นไงเอ่ยยิ่งยุคสมัยนี้เทคโนโลยีล้ำสมัยผู้คนเริ่มทำไมเอ่ย เริ่มเห็นแก่ได้เริ่มเห็นแก่ตัวมากขึ้นนะคะไม่เหมือนกับแต่ก่อนเขาก็แสดงความคิดเห็นมาเท้าความออกไปนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยคนรู้จักทำไมคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจใช่ไหมคะเห็นใจกันนะคะเกรงใจกันช่วยเหลือกันนะคะแตกต่างกับปัจจุบันสิ้นเชิงใช่ไหมคะทุกคนต่างทำไมเอ่ย อยากได้อยากมีอยากให้คนนับหน้าถือตาใช่ไหมคะอยากได้การยอมรับจากคนที่ต้อยต่ำกว่านะคะบางคนต้องการอำนาจบารมีสูงกว่าคนอื่นนะคะ สาเหตุนี้ก็คือมาจากการที่ไม่ปล่อยวางนี่ก็คือมุมมองที่เขามองเห็นนะคะอย่าลืมนะว่าเขาไม่ได้กล่าวถึงบุคคลใดเลยนะคะเขาแสดงความเห็นของเขาลงไปหลังจากนั้นควรจะทำยังไงนะคะดังนั้นอันนี้คือเสนอแล้วนะคะ หลังจากที่เราเห็นประเด็นนะคะหรือข้อความที่เรา นำมาแสดงความเห็นเนี่ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่ามันจะดีกว่านี้ได้อย่างที่บอกเลยค่ะเราชี้ไปนะคะชี้ให้เห็นว่าถ้าทำแบบนี้ได้ปฏิบัติแบบนี้ได้ก็คือเป็นการเสนอความคิดของเราลงไปนะคะมันจะเกิดผลดีแน่ๆนะคะเขาก็เขียนไว้ว่าดังนั้นการที่เราจะหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้นะคะเราควรที่จะเข้าใจและมองโลกในแง่บวกอันนี้ก็คือวิธีการใช่ไหมคะเป็นวิธีการแนะนำของเขาใช่ไหมคะเราบอกว่าเราควรเข้าใจนะคะว่าปัจจุบันโลกเป็นแบบนี้แล้วนะคะไม่เหมือนกับอดีตแล้วนะคะเราก็ควรมองโลกในแง่บวกนะคะ และไม่ทำตัวตามกระแสที่ไม่ดี ไม่ต้องสนใจเลยนะคะ ควรมีสตินะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิตนะคะ ถ้าทำได้คิดได้แบบนี้นะคะ ก็จะนะคะ เห็นไหมคะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้ อันนี้ก็คือการเสนอมุมมอง แนวคิดนะคะ ในการปฏิบัตินะคะเพื่อสิ่งที่ดีกว่าทำให้ตัวเราเองไม่เป็นทุกข์ด้วยสำหรับเรื่องนี้นะคะ ในเรื่องของการระงับอารมณ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการนำเสนอในมุมมองแล้วก็ในความรู้สึกของเขานั่นเอง จากสิ่งที่เขาได้เจอจากสิ่งที่เขาได้รับมานะคะ และประเด็นที่เขายกขึ้นมาในการแสดงความเห็นเรื่องของการรู้จักระงับอารมณ์ ก็คือรู้จักระงับอารมณ์ของตัวเองนะคะโอเคนะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะบอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็ใช้คำกว้างๆเห็นไหมคะทุกคนใช่ไหมคะทุกคนเลยหลายๆคนนะคะ ไม่ได้เจาะจงไปว่าใครคนใดคนหนึ่งเอ่ยชื่อใครไม่มีแล้วก็ใช้ภาษาที่สุภาพนะคะถ้อยคำชัดเจนอธิบายชัดเจนเนาะโอเคนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะ ฝากไว้เนาะเดี๋ยวไปย้อนทบทวนสักเล็กน้อยนะคะ ข้อที่1เนาะเลือกนะคะการเลือกประเด็นที่เราต้องการจะเขียนนะคะ2การให้ข้อเท็จจริงนะคะ มีข้อมูลถ้ามีหลักฐานก็สามารถแนบความมาได้เลย3แสดงความเห็นข้อไหนแล้วก็เลือกเอา 3.1 3.2 3.3 3.4 เราสนับสนุนหรือเราแสดงความเห็นนะคะ ในข้อไหนสังเกตข้อสนับสนุนข้อเท็จจริง โต้แย้งหรือว่าประเมินค่าโอเค ต่อไปนะคะ เรียบเรียง 4.1 ก็คือตั้งชื่อนะคะ 4.2 คือเปิดเรื่อง 4.3 คือลำดับเรื่องนะคะ 4.4 ก็คือปิดเรื่องนะคะ ปิดเรื่องก็กล่าวย้ำความคิดสักเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องนั้นๆที่เราเขียน ข้อที่5 สุดท้ายก็คือการใช้ภาษาเนาะโอเคนะคะ สรุปนะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นคืออะไรนะคะ คือการเขียนที่ประกอบด้วยข้อมูลเป็นความจริงนะคะ และแสดงความเห็นต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมีเหตุและผล อย่าลืมนะคะว่าจะต้องไม่มีอคตินะคะ ต้องปราศจากอคติต่องานเขียนนั้นๆ หรือต่อบุคคลนั้นๆโอเคนะคะสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้เนาะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะคะ เดี๋ยวมีจะมีแบบฝึกหัดไปให้นะคะ วันนี้ขอเป็นภาพนะคะ แล้วให้นักเรียนสื่อความหมายออกมา ภาพนี้สื่อความหมายแน่นอน แล้วให้นักเรียนเขียนสื่อความหมายออกมา ว่าเราเห็นอะไร มุมมองอย่างไรนะคะ ต่อภาพภาพนี้เนาะพบกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ